สวัสดีครับนี่ลุงดำครับพาดูลอบใหญ่ หล่นน้ำไป10 กว่าวันครับตอนนี้ <laughs> ไม่เหลืออะไรเลยครับตอนนี้
จับเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเลย
ฮะ
เดี๋ยวลงไปเลยไม่ติดหรอก ตัวมันตีลังกา
ฮะ เฮ้ยปลาเลยวะ โอ้ยเฮ้ยติดเหมือนกันปลาเลย
เอาเงินตัด
เอามา โอ้โหนี่จมอยู่ในน้ำ10 กว่าวันแล้วครับนี่ โอ้เพิ่งโผล่ขึ้นมา น้ำท่วมสะพานนี้ไม่เห็นครับติดคอสะพานอย่างเงี้ย10 กว่าวันนี้เพิ่งลดนะครับนี่
ไม่บา
เอาไปให้ พ่อกับแม่กินนี่ โอ้นี่ปลาอะไรนี่ โอ้โห ทั้งติดปลาตัวหนึ่งครับนี่ นี่มันจมน้ำอยู่เลยนะครับนี่ปลาไอ้ตัวหนึ่งอยู่นั่นนะปลาตีนปลาอะไรนี่
เป้า
ปลาเต้าปลาเก้านี่ ตัวนี้ประมาณกิโลโก
โอ้แล้ว
โลหนึ่งได้นี่ ปักเป้าอยู่ตัวนึงนี่ตัวปักเป้าอะไรปักเป้าทำอะไรได้วะ เป่าโป่งที่โป่งปะ
กัดโป้กัน
ฮะ
โป้กันได้
อย่าคนดูเยอะอย่าไปเสี่ยงนี่
ฮะ
คนมันเยอะอย่าไปยุ่งกับเขาไกลไกลอันนี้ เดี๋ยวเขาจะ
พี่
ไปขี้ลงไปไกลๆไปห่างจากไอ้นั่นเขาหน่อยนตรงนั้นเขารอบมีรอบนะ
เนี่ยขี้พูดไปก็ไปแล้ว
ขี้ก็ นึกว่าอย่าไปดูลอบเขาเดี๋ยวเขาจะแกล้งลอบเรา นี่ปลาตัวใหญ่นะครับ นี่สงสัยจะเพิ่งติดโอ้โหน้ำท่วมเพิ่งมา ประมาณ10 กว่าวันครับท่วมมันตรงนี้ นะครับนี่ ท่วมจนไอ้สะพานที่เราเห็นตรงนี้นะครับ ขึ้นมาตรงนี้เลย ชนนี่เลยครับนี่ ตรงนี้ก็ท่วม10 กว่าวันที่อันนี้อยู่ใต้น้ำนะครับ นี่
โอ้ยเหี้ย
ก็ยังมีปลาเล็กหน่อยนึงก็โกนะ ตอนนี้เซียนโกกำลังจับปลาครับนี่ แต่มันท่วมหนักเข้าพอเวลาน้ำลึกจัดมันจะพัดเลยไปหมดนะครับ ถ้าเวลาที่น้ำมาดีๆนะ น้ำมาดีๆเต็กข้างล่าง เต็กข้างล่างมาแล้วปลาเล็กมา โอ้ปักเป้าแม่พองลมแกล้งตายเลยนะมึง แหมไอ้โป่งอันนี้ กินได้ปะ เฮ้ยเอาไปลอย เอาไปเป่าเล่นเหรอ มันทำไง มันจะพองนี่ตัวนี้แปลกประหลาดนี่ ตอนแรกจับแรกๆนี่ก็โอ้โหตัวเล็กนิดเดียวครับพอเราจับมันแกล้งตายนะครับนี่มันยังไม่ตายนะครับนี่ นะครับนี่แกล้งตายแล้ว อ๋อเนี่ยแกล้งตายนะครับเป้าแกล้งตาย นี่ตัวเป้าแกล้งตาย นี่ เขายังไม่ตายนะครับ อันนี้แกล้งตายปักเป้า พอมาแล้วก็หล่นมาเนี่ย
นี่ปลาพรม
โอ้โห
ข่าวนะเขาไม่เขาเลยวะ
มันน้ำท่วม10 วันมันไม่เข้าหรอกพอเวลามันน้ำเลยนั่นมันหล่นจัด น้ำมันทับจัดไง แล้วทีนี้ตะข่าย10 วันโอ้โหมันเละตุ้มเป๊ะนะ มันไม่สะอาดเลยอ่ะ เนี่ย
นู้นใต้สะพานนู้นยังไม่ได้เอาขึ้นเลย
เนี่ย น้ำท่วม10 วันปลาไม่เข้า นี่เพิ่งเอาขึ้นนะครับผม
ของแกเจออย่าง
ได้ตัวนี้
เจออย่าง
ตัวใหญ่ประมาณ1 โลกว่า
เออ
ฮะ มันหลุดเหรอ มัดหลุดหลายๆครั้งก็ได้ไอ้ตัวนี้หลุด ตะข่ายพอน้ำแรงปลามันจะวิ่งสวนน้ำไม่ได้ เพราะนั้นก็ลงมาอยู่ นี่
เขาริมความเขาริมมัน
นะครับ เข้าริมป่ะ
ริมติดดีฟ้าว่ะ
เข้าริมติดดีกว่าใช่ไหม ปลาลองเข้าริมใช่ไหม แล้วมึงมีที่มัดบ่ริมไม่ต้องมัดก็ได้หรอมั้ง โอ้ยวันที่12มันจะไหลแรงกว่าเก่านะ12ที่จะมาเนี่ยพายุ2 ลูก
เขาริม
ลองดูลองดู นี่ ตัวนี้ก็โลกว่าละ นี่กำลังจะเข้าลงในทีน้ำเพิ่งลง ปลายังสวนน้ำมาเลย ถึงเวลาน้ำแรงปลาก็ไม่เข้ามันว่ายสู้น้ำไม่ได้มันจะไหลตามน้ำไป ถ้าพวกนี้ถ้าน้ำนิ่งๆนิ่งๆทรงๆตัวโอ้โหปลาเข้าเยอะเลย ตะข่ายเนี่ยเขาเรียกคอนโดใหญ่ เนี่ย ตอนนี้ช่วงนี้ช่วงน้ำมาแรงมาก เอาที่เดิมหรือที่ใหม่ วาง
มึงเรียกไปรุ่นเรา ตรงนี้มันเป็นชันนะ เออมันขึ้นไปก่อนเถอะ เพื่อที่มึงมากลางน้ำก็ไล่ไปได้ไงอะ
ตอนนี้กำลังขนพอใหญ่มัน2 เมตรคูณ2 เมตร นะครับตอนนี้เหล็ก3 ขุน นะครับมีงาอยู่4 งาแบ่งเป็น2 ห้องห้องสุดท้ายชนกัน ตะข่าย4 เส้น นะครับ ตะข่ายเกี่ยว4 เส้น ต้องเอาไปยากสักหน่อยตอนนี้กำลังเข้าใต้สะพานนะครับ ถ้าน้ำทรงๆเดินนิ่งๆก็ อย่างน้อยๆก็10 โล20 โลได้แน่นอน นะครับ เราได้สวาย 3-4 ตัวเราโหใช้ได้เลย ตอนนี้ก็อยู่ในใต้นั้น ตอนนี้ก็โผล่อยู่ใต้สะพานโอ้เห็น เขาอยู่ใต้สะพานนะ ตอนนี้ก็ตามถ่ายไม่ได้ครับ ตอนนี้เขาก็ดักลอบตรงใกล้ๆของผมดักลอบ ก็มีลอบตั้งอยู่เหมือนกัน ลอบตั้งเล็กๆตั้งอยู่ข้างๆนี่ลอบ นะครับเราตอนแรกก็เอาลงยืนไว้บนไม้ปักนี่ท่วมหมดแล้วนะ เกือบจะถึงถนนนะท่วมไม้ปักสีแดงๆตรงนี้เราเห็นนะ น้ำไหลแรงมาก คอนโดถ้าน้ำท่วมเยอะปลาก็ไม่ค่อยเข้าต้องให้มันน้ำนิ่งๆโชยๆเนี่ยสักหน่อยหนึ่งไหลเอื่อยปลาจะเข้าดี นี่แหละแต่วันนี้ก็ได้ อย่างน้อยๆก็ได้ปลา 3-4 ตัว แล้วก็ปลานี่ก็โลกว่า ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว โลกว่าเก็บโลกว่าตัวนี้ แค่นี้นะครับจากลุงดำครับสวัสดีครับ